รายงานครับ
ไปนอนตรงครับ ครับคุณนันทา คุณ ที เอส นะครับ คุณชาวรี่นะฮะ ใช่ไหม ตอบภาษาถูกไหม คุณแหม่มสวัสดียามเช้าขอแชร์ยินดีมากๆครับฝากแชร์ด้วยครับผม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ย่างไปอ่ะ ไม่ตั้งชื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ บรรยากาศวันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหญิงเล็ก
เอาละครับหญิงเล็ก อยู่ตุ้มย่อมอยู่บน หัวชายใหญ่แล้วครับ เอา งวงไปดันถูกที่นะฮะ ลุกแล้ว
ฉันไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้ววันวันตอนไหนเนี่ย
นี่ครับ จ้าเอ๋เอาละครับต้องระวังนะมาต้องระวังนะ นอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้ว งวงยาวมาก
หญิงเล็ก ไม่จาง อืมดูดูเบียดพี่เขาดูมันมันมากิน อืมองค์ประกอบ
เราแบ่งแย่งกันใครจะชนะ โอ้กำลังทนครับตอนนี้ฮะ ขาปอกขาข้องสายชาร์จเนี่ยฮะต้องระวังให้ดีนะครับ หันไปแป๊บนะฮะกลับมา แป๊บเดียวนะเกี่ยวแล้วดึงไปแล้วนะ สายชาร์จขาดไปไปเส้นหนึ่งแล้ว ชาร์จ power bank นะ ยังไม่นอนนะครับ
เอา เสียว เด็กก็สาหร่ายเนาะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีค่ะน่ารักจริงๆเลยค่ะ ดูจากสุโขทัยค่ะโอ้ครับสวัสดีครับคุณ นันทวันนะฮะสุโขทัยนะครับ เม้มมาทาง
โอ้ยอย่าจามเลย
Facebook นะครับ เม้มมาทาง Facebook นะครับจากสุโขทัยเนาะ
อย่าไปโยนได้มาลงน้ำก่อน
ขอบพระคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ครับเป็นยังไงบ้างสุโขทัย
แป๊บนึงนะ ไม่จาม
น้ำล้นตลิ่งโอเคอยู่เนาะ เออ ลุ้นๆไปด้วยกันสู้ๆไปด้วยกันครับ
ไปโยนได้ให้มันจาม
นี่ปีนี้ก็ น้ำถอกน้ำท่วมทางเหนือนะครับ ก็ ไหลบ่าท่วมนะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันว่า นะ เส้นทางน้ำนั่นแหละครับอย่างที่บอกเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรี แม่น้ำปิงแม่น้ำยม โอ้นะครับ ก็มาบรรจบที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะครับ ปีนี้นะครับ เราก็เห็นน้ำท่วมทางเหนือเนาะ ก็ รุ้นไปด้วยกันครับอยุธยาปทุมธานีนะ จะเป็นอย่างไรนะครับรอฟังข่าวเนาะ ก็ภาวนาอย่าให้เหมือนปีห้าสี่ ห้าสี่โอ้ยนะครับ พอน้ำแห้งยังกับเมืองร้างนะ ท่วมนะครับ ท่วมไปสองเดือนรอบที่แล้ว ก็ ตอนนี้ท้อใจอย่างหนึ่งครับผมเพจโดนปิดการการสร้างรายได้
มาทำที่นอนให้ไหม
คือ สาเหตุคือของเราไม่ใช่ต้นฉบับ โดนปิดไปทั้งรุ่นเนี่ยทั้งทั้งหมดเลย พอไปไล่ดูโอ้โหมีคนเอาคลิปเราไปลงเยอะ